กลับมาช่วงนี้มาดูความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยนะครับที่ยกระดับไปอีกขั้น เพราะว่าสามารถพัฒนาเครื่องไทยโทคาแมกหนึ่งนะครับเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเครื่องแรกของไทย หรือที่เรียกกันให้เข้าใจก็คือว่าดวงอาทิตย์ประดิษฐ์เป็นการผลิตได้สำเร็จนะครับโดยจะเดินเครื่องอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมความก้าวหน้าของเครื่องไทยทาโคแมกหนึ่งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเครื่องแรกของประเทศไทยนะครับที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน.ที่ได้ทำการพัฒนาเครื่องโทคาแมกชิ้นส่วนของเครื่องโทคาแมก เอช ที หก เอ็ม นะครับที่รับมอบจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีนเพื่อใช้ในการวิจัยพลาสมาอุณหภูมิสูงครับในการเรียนรู้เทคโนโลยีอวกาศและฟิวชั่นซึ่งเป็นพลังงานสะอาดสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าในอนาคตและนวัตกรรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านอุตสาหกรรมการเกษตรและด้านการแพทย์ซึ่งจากการพัฒนาเครื่องทาโคแมกนี้นะครับจะทำให้ประเทศนั้นสามารถสนับสนุนงานด้านวิศวกรรมระบบรางของไทยได้ในอนาคต สำหรับเครื่องทาโคแมกโทคาแมกนะครับขออภัยเครื่อง โทคาแมกนั้นเป็นเครื่องที่ควบคุมพลังงานไฟฟ้าจากปฏิกิริยาฟิวชันเลียนแบบการทำงานของดวงอาทิตย์ครับเป็นอุปกรณ์ที่กักเก็บพลาสมาพลังงานสูงโดยใช้สนามแม่เหล็กซึ่งปลอดภัยและเป็นมิตรกับโลกจะช่วยแก้ปัญหาพลังงานขาดแคลนที่จะเกิดขึ้นได้และเพื่ออนาคตของคนไทยนะครับทั้งนี้ครับทางด้านของสทน.ได้เริ่มติดตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ทดลองเดินเครื่องไทยโทคาแมกหนึ่งเนี่ยนะครับได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเดินเครื่องอย่างเป็นทางการนะครับในเดือนหน้าคือกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภายใน สิบ ปีนี้ครับจะมีการออกแบบและก็สร้างเครื่องโทคาแมกเครื่องใหม่ขึ้นมาเองรวมทั้งมีการประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆตั้งเป้าหมายนะครับให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่นและกำลังคนระดับสูงทางด้านของเทคโนโลยีฟิวชั่นของอาเซียนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งครับในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่ประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี